สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกคน สวัสดีพี่ครูดงรักค่ะ เสื้อหลุด ปีอยากจะพอใช้จ่ายคนสูงมากมายแต่ละคนก็ดีดีดีสวัสดีพี่นิดจ้า คนดีๆมาเอาอกเอาใจ ก็ดีดีดี ดีดีดี ขอบคุณจ้า ลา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  เต้นตามแดนเซอร์ เต้นตามหญิงลีนะคะ ดีดี ไอฟินฟินสุขภาพแข็งแรงสดใส วันก็เซลฟี่ลงไอจีลงเฟซลงไลน์ คนกดไลค์สบายใจจังยิ่งมีคนดีๆมาเอาอกเอาใจ ก็ดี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  ดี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  มันก็ดีอย่างนี้ มีท่านี้ด้วยนะ ต้องไปฝึกซ้อมเต้นซะละ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนจ้า วันวันก็เซลฟี่ลงไอจีลงเฟซลงไลน์ คนก็ไลค์สบายใจจังยิ่งมีคนดีๆมาเอาอกเอาใจ ดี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  สวัสดีค่ะ จ้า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 ดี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  ดี ลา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  จบแล้วโอเค ขอบคุณจ้ะพี่นิด yes <laughs>
เป็นไงล่ะแก
เป็นไงล่ะ
อยู่บ้านจนหลอนยัง ร้อนเหรอจ๊ะ Don't worry จ้ะแม่มีสูตรลับดับร้อนมาแชร์ เริ่มจากเกรปฟรุตเนี่ยกำลัง
โอเคโอเคจบแล้วค่ะทุกคนจ๋า ย้อนแสงหรือเปล่านะ มาค่ะสวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ มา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 เด้อพี่น้องผู้ใดอยากรวยนะคะวันนี้ครูเพอรี่เนาะ คือแบบว่าเหลือใจเหลือใจ เหลือใจหลายนะคะอยากที่จะมาแบ่งต่ออยากจะมาส่งต่อทุกคนเนาะถึงแบบว่าของหัวข้อที่ครูเพอรี่ตั้งเอาไว้เลยนะคะใครที่อยากรวยเนาะคุณสามารถที่จะเข้ามาฟังได้เลยนะคะเพียงคุณเปิดใจนะคะทุกคนจ๋าทุกวันนี้เนาะก็คือแบบสถานการณ์ สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนาะหลายหลายคนเลยหลายๆสถานที่เลยก็คือยังทำงานไม่ได้ถูกต้องไหมคะทุกคนค่ะและยุคนี้ยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าหลายๆคนตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรคะธุรกิจตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะ หลายๆคนตื่นเช้าขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมคุณไม่ใช้ในช่วงระยะเวลานี้ที่มันเป็นอะไรที่แบบเป็นกระแสที่สุดเนาะ ถ้าใครที่อยากจะรวยนะคะคุณจงขี่กระแสนะคะทุกคนจ๋าขี่กระแสคืออะไรเนาะ ขี่กระแสก็คือผู้ใดเขาเฮ็ดหยังตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้เขาเฮ็ดออนไลน์กันแม่นบ่ทุกคนเพราะฉะนั้นเขาเฮ็ดออนไลน์เขามีโทรศัพท์มือถืออยู่เขาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์เขาอย่าเสียโอกาสเลยจะดีกว่าถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาอย่าเสียค่าอินเทอร์เน็ตฟรีๆเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่เขาก็โพสต์ขายของได้เลยและตอนนี้นะของ TSW นะคะทุกคนจ๋า TSW เนาะถ้าใครคนไหนที่คุณอยากจะมีรายได้เนาะเพียงแค่คุณนั้นเนาะ คุณเปิดใจแล้วคุณก็เข้ามาใน TSW ได้เลยเขาสามารถที่แบบเข้ามาคุณมีโทรศัพท์เครื่องนึงนี่คุณก็โพสต์ขายได้เลยนะโพสต์ขายได้เลยในที่นี้คือแบบว่าคุณสามารถที่จะแบบเสกออเดอร์จากอากาศได้เลยนะทุกคน แม่สิแม่ครูสิตาเขาโคตรเป็นคนที่แบบว่าใจกว้างมากๆเขามีจิตของผู้ให้มากๆเขาอยากเห็นคนไทยร่ำรวยเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าจิตตั้งตนของเราเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนรากหญ้ามาก่อนถูกต้องไหมคะทุกคนดังนั้นพอพอแต่เล่าแบบเรา ประสบความสำเร็จขึ้นมาโดยกฎแรงดึงดูดแล้วจากคนที่เป็น ใส่กฎแรงดึงดูดในการประสบความสำเร็จเนาะจนเขาประสบความสำเร็จนะคะแล้วทีนี้เขาก็อยากที่จะมาแบ่งต่อทุกคนเนาะ เขาอยากที่จะมาแบ่งต่อทุกคนมาถ้าผู้ใดอยากรวยมาทั้งพี่มึงมาทั้งพี่ยังประมาณนั้นสินะทุกคนทุกคนเข้าใจบอเพียงแต่ตอนนี้เขาแค่เปิดใจเท่านั้นนะเมื่อนี้ครูเพอร์รี่มิ อยากสิมาบอกทุกคนจากหัวใจเลยอยากมาบอกทุกคนจากหัวใจเลยว่าเป็นอย่างเขาคือแบบ เขาบ่ต้องย่านดอกเขาแค่ก้าวก้าวผ่านความกลัวเนาะแล้วตอนนี้ของ TSW เนาะถ้าคุณยังบ่ทันเต็มใจที่อยากคุณยังบ่แน่ใจว่าคุณจะต้องเฮ็ดแบบใดคุณจะต้องเอ่อจะต้องทำยังไงเหรอคะการขายออนไลน์เนาะตอนนี้คุณสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะคะครูสีตาเขาจะมีห้องห้องนึงสำหรับคุณเนาะเพื่อที่คุณนั้นจะได้เอาสินค้าเขาแบบโคตรใจกว้างเลย บอกได้เลยว่าบ่มีที่ไหนอีกแล้วเนาะบ่มีที่ไหนอีกแล้วที่คนในบริษัทเจ้าของบริษัทเขาสิเข้ามาเพื่อที่แบบว่าเปิดโอกาสให้คนคุณสามารถที่เอาสินค้านี่ไปโพสต์ขายได้เลยบ่มีอีกแล้วนะคะทุกคนถ้าแม้ว่าครูเพอรี่เองครูเองก็เคยเป็นคนที่ทำงานออนไลน์มาก่อนนะคะทุกคนบ่มีทางสิเป็นไปได้เลยค่ะที่เฮาสิสามารถไปเอาสินค้าของเขาแล้วมาโพสต์ขายได้เลยเป็นไปบ่ได้มีแค่ที่ SW มองนี้มองเดียวเท่านั้น ถ้าคุณอยากสิรวยน่ะคุณน่ะเข้ามาได้เลย วันนี้จะใช้ภาษา Soundtrack นะจ๊ะทุกคนมีใครเข้าใจไหมจ๊ะ มีผู้ใดเข้าใจบ่จ๊ะ คนนึงละน้องแหม่มคนนึงอ่ะเข้าใจเพราะน้องแหม่มเป็นคนบ้านเดียวกัน <laughs> น้องแหม่มเป็นคนบ้านเดียวกันนะคะเป็นคนกันทะลักนะ สวัสดีโค้ชตุ๋ยค่ะน้องแหม่มเป็นคนที่แรกทุกคนสิบอกให้ฟังว่า ครูเพอร์รี่กับน้องแหม่มนะไม่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะทุกคน แต่เรามารู้จักกันทางออนไลน์ดังนั้นมันโคตรเป็นโอกาสที่สุดเลยมันโคตรเป็นโอกาสหลายๆสวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนค่ะมันเป็นโอกาสหลายๆที่คุณสิแบบว่า คุณไม่ต้องคิดดอกว่าจะไปหาลูกค้าแต่ทางใดขนาดครูเพอร์รี่เองยังไม่เคยรู้จักน้องแหม่มเลยด้วยซ้ำแต่เรามารู้จักกันกันเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณสิเสียค่าอินเทอร์เน็ตไปเฮ็ดหยังเสียไปกะจ่ายแต่ค่าอินเทอร์เน็ตไปก็เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์สิดีกว่าถูกต้องบ่ทุกคนเฮาเฮ็ดอินเทอร์เน็ตให้มันมีประโยชน์ด้วยการที่เฮานั่นเอาสินค้าของระบบ TSW มาโพสต์ขายได้เลย บอกได้เลยว่ามันง่ายแฮงอีหลีแหละจะบอกว่าแล้วจะบอกว่าระบบของ TSW เนาะ โอเคจะพูดไทยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยจะให้น้องแหม่มเป็นคนสอน <laughs> <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพูดไทยไปน้ำปนเล่าไปน้ำนะคะทุกคน ทุกคนบอกเลยว่าโอ้คุณเหลือใจอีหลีบอกบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนครูเองเป็นคนที่ทำงานมาเยอะมากๆจนว่าเฮานั่นแบบว่าเฮาเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆมันบอกเฮาเฮ็ดธุรกิจเฮาเฮ็ดการขายออนไลน์เฮาเฮ็ดพี่ส่งพี่ซี่เฮาเฮ็ดโรงงานเฮาเฮ็ดงานห้างเฮาเฮ็ดค้าขายเฮาเฮ็ดอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะแต่บอกได้เลยนะว่าคุณต่อให้ขยันแทบตายปานใดคุณอยู่ผิดที่คุณก็บ่รวยค่ะทุกคน ถ้าคุณขยันให้ตายยังไงคุณอยู่ผิดที่คุณก็ไม่รวยจ้ะดังนั้นคุณอยากจะรวยคุณจงอยู่ให้มันถูกที่ถูกที่ตอนนี้เฮ็ดหยังเฮาบ่ต้องไปแบกไปหาม <laughs> อยากให้ด้วยใจจริงฟังแล้วเป็นตัวเองไปเลยเนาะน้องแหม่มเนาะครูเพอรี่มีหลายสไตล์นะคะมีหลายเวอร์ชันนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นเนาะทุกคนครูจะอยากบอกแบบอยากบอกให้มันเข้าใจนะจากจากมันจุกอยู่ในอกข้างในนะ <laughs> มันจุกอกมันอยากบอกให้ทุกคนที่แบบว่าทุกคนที่อยากรวยแต่บ่เปิดโอกาสให้เจ้าของน่ะ ทุกคนที่อยากรวยแต่คุณไม่ให้โอกาสตัวเองอะค่ะทุกคนครูเพอรี่แบบบอกจากใจเลยนะว่าคุณให้โอกาสเจ้าของเถอะแล้วตอนนี้ที่ เอ ดับเบิลยู นะ มันเป็นอย่างที่สุดยอดแล้วสำหรับการขายออนไลน์ถ้าคุณนั่นมองหาสินค้าของเอ่อบริษัทอื่นๆครูเองก็เคยทำมาค่ะ เอาภาษาลาวดีแล้ว <laughs> น้องแหม่มเข้าใจง่ายมั้ยโอเคถ้าเป็นอ่าโปมอ่าถ้าเป็นแบบว่าประชาสัมพันธ์อ่าของที่ เอ ดับเบิลยู จะเป็นภาษาลาวเนาะโอเคเป็นอันว่าเข้าใจกันนะคะถ้าเป็นอ่าประชาสัมพันธ์ที่ เอ ดับเบิลยู ของเฮาเนี่ยจะเป็นภาษาลาวให้ทุกคนเข้าใจโอเค ทุกคนบอกบอกบอกได้เลยว่ามันเหลือใจนะทุกคนเป็นอย่างเฮาคือบ่ให้โอกาสเจ้าของมันบ่แค่คุณโพสต์ขายสินค้าซ้ำนี่คุณเสกออเดอร์จากอากาศได้เลยครูเองกับน้องแหม่มไม่เคยรู้จักกันแต่เรามารู้จักกันในในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยในโลกโซเชียลเนาะโซเชียลในโลกในโลกโซเชียลเนี่ยเฮามาฮู้จักกันหม่องนี้ทุกคนดังนั้นคุณบ่ต้องย้านว่าคนของเรามันมีอยู่แล้วค่ะทุกคนคนของเราก็คือคนของเราคนของเฮาก็คือคนของเฮาเขาสิถูกจริตกับเฮาเขาสิเข้ามาหาเฮาเองเขาอยากซื้อสินค้ากับเฮาเองเพราะว่ามันสิสัมผัสได้หม่องหัวใจมันสิสัมผัสได้หม่องหัวใจแม่นบ่ทุกคน มันสิสัมผัสได้ที่หัวใจของเฮาถึงแม้ว่าเฮาอ่ะ ถึงแม้ว่าเฮาบ่เคยรู้จักกันแต่ว่าเฮาสัมผัสที่หัวใจใช้ใจสัมผัสใจดังนั้นคุณบ่ต้องย้านว่ามันสิมีไผมาซื้อกูวะบ่ต้องย้านหม่องหันนะคะทุกคนจ๋า บอกได้เลยว่าที่ เอ ดับเบิลยู มันดีหลายหลายหลายอีหลีทุกคนครูผลิตเคยเฮ็ดมาอย่างอื่นนะ ระบบ ที เอส ดับเบิลยู เราจะเอาส่วนดีของเครือข่ายมาใช้แต่ไม่ใช่เครือข่ายนะจ๊ะทุกคน บอกได้เลยคุณลงทุนครั้งเดียวคุณสามารถที่จะ เอ่อสั่งคุณได้อ่ายอดยอดขายคุณได้เปอร์เซ็นต์การขายคุณลงทุนครั้งเดียวคุณเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะทุกคน มันสิมีอยู่ สิมี small เนาะจะมีกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเมื่อนี้ทุกคนฟังเลยทุกคนอนุญาตให้เจ้าของเข้าใจครูเพอรีแบบเหลือใจหลายหลายอยากให้ทุกคนที่แบบว่า คุณที่อยากมีรายได้นะคุณแค่กล้าโพสต์สินค้าคุณแค่กล้าขายแล้วก็ออกมาสร้างตัวตนแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยแบบที่ครูกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะคะคุณออกมาสร้างตัวตนเพื่อให้เขาหูจักเข้าเพื่อให้เขาแบบว่า เอออีคนนี่เอออีนั่นอีนี่ <laughs> ถ้าเป็นภาษาเราเขาจะบอกแบบนี้อันนี้อันนี้บ่เป็นคำหยาบเลยทุกคน คนนี้นะเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนแบบนี้แบบนี้เขาสามารถที่จะดูออกว่า <laughs> จัดไปค่ะน้องแหม่มจ๋าเอาไปเลย international <laughs> พูดภาษาเขมร จัดไปเลยจ้าน้องแหม่มจ๋าอันนี้ก็คือตัวตนของครูเพอร์รี่นะคะจะเป็นคนตลกตลกตลกโปกห้าแต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเจ้าของตลกดอกแต่ว่าตอนนี้ตลกหลายเป็นคนจะเป็นคนที่อารมณ์อารมณ์ดีหลายๆแล้วตอนนี้ สิมีอยู่สามอย่างกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนตั้งใจฟังเด้อสิมีการขาย จากที่ เอ ดับเบิลยู นะคะทุกคน คุณลงทุนครั้งเดียวถ้าแม่นคุณสิอยากรวยเร็วหรืออยากรวยสาถ้าคุณอยากรวยสาคุณก็เป็น small small ก็ลงทุน สามพันห้าร้อย คุณสิได้เปอร์เซ็นต์จากการขายส่งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามพันห้าร้อย คุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไซส์กลางจะ สองหมื่นแปดพัน คุณจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ห้าหมื่นห้าพัน คุณจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นไซส์แบบว่า วี ไอ พี ไปเลยคุณเป็น วี ไอ พี คนโปรดของ วี ไอ พี ไปเลยก็ลงทุนแค่ แปดหมื่นห้าพัน สิบอกให้ฟังว่ามันโคตรโคตรโคตรดีหลายๆบอกได้เลยเมื่อก่อนน่ะที่ครูไฟลีเคยเฮ็ดอยู่อัน เคยเฮ็ดอยู่ของบริษัทอื่นๆน่ะทุกคนซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่บ่บ่ได้อีหยังเกิดขึ้นแล้วจะบอกให้ว่าเวลาที่คุณซื้อซ้ำนะคุณซื้อซ้ำนะคะเวลาที่คุณซื้อซ้ำเมื่อคุณเป็น วี ไอ พี คุณอยากรวยเร็วคุณเป็น วี ไอ พี ไปเลย แปดหมื่นห้าพัน เมื่อเวลาที่คุณซื้อซ้ำปุ๊บสมมุติว่าคุณขายดีหลายคุณขายดีหลายแห้ง คุณขายจนเบิดเกลี้ยงเลยจังซี่คุณจะสั่งใหม่ชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นนะคุณจะได้ราคา วี ไอ พี คือเก่าแต่จะบอกให้เลยว่าครูไม่ได้เปรียบเทียบใครไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ว่าที่ครูเจอมาคือ เมื่อคุณจะคุณเปิด วี ไอ พี สมมุตินะคุณเปิด dealer หรือ วี ไอ พี เนาะ เวลาคุณที่ซื้อชิ้นเดียวคุณจะได้ราคาเต็มนะคะ แต่ว่าของที่ เอ ดับเบิลยู นะคุณเปิดคุณเปิดเทื่อนึงมันบ่ วี ไอ พี ปุ๊บคุณเปิดปุ๊บเทื่อเดียวเนี่ย เวลาที่คุณที่ไปซื้อซ้ำอีกคุณก็จะได้ราคาลดอีกคือเก่ามองนี่แล้วมันเป็นจุดดีมันเป็นจุดขายมันเป็นจุดหลักของที่ เอ ดับเบิลยู คุณอยากรวยเร็วคุณเข้ามาโหลด รับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าคุณเขานั้น ที เอ ดับเบิลยู เขาจะรับคนที่คิดบวกนะจ๊ะแต่คุณอยากสิเขามารวมงานคุณหูจักคู่สิตาบอคู่สิตาก็คือ เขาใช้กฎแรงดึงดูดจนเขาร่ำรวยเขาใช้กฎแรงดึงดูดจากคนที่ติดลบสิบล้านเนาะจากคนติดลบสิบล้านแล้วเขาก็เหลือเงินอยู่ยี่สิบบาทแต่ว่าเขารวยขึ้นมาได้เขามารวยมารอดด้วยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะฉะนั้นเขาบ่มีเหตุผลอีหยังที่เขาสิบ่เชื่อเขาเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อเชื่อไปเพราะว่าครูครูเขาทำได้ผลลัพธ์และรวดเร็วที่สุดในจักรวาลแล้วจากที่คนอื่นๆมันมีหลายคนคือกันเนาะที่เขาสอนกฎแรงดึงดูดแต่ครูเพอร์รี่เป็นคนที่ ถึงเราจะเรียนจบน้อยแต่เรามีความฉลาดอยู่ในตัวเพราะอะไรเพราะว่าเราเรียนเราชอบอ่านหนังสือเนาะและเราก็มองเห็นเราชอบอ่านหนังสือเราชอบขวนขวายขวนขวายหาความรู้มันบ่เออถ้าผู้ใดที่รวยเร็วเขาก็ไปอยู่กับผู้นั้นผู้ใดที่เขาจริงจังอีหลีผู้ใดที่เขาสร้างคนอีหลีผู้ใดที่เขาอยากจะเห็นคนรวยได้อีหลีอ่ะ เฮาก็ไปอยู่กับเขาเพราะว่าจิตใจเฮาอีหยังจิตใจเฮามันตรงกันจิตใจเราคือจิตใจของการเป็นผู้ให้เฉกเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นครูก็เลยชอบและรักถูกจริตกับครูสิตาและครูสิตาเป็นผลลัพธ์ number one อันดับหนึ่งในจักรวาลในตอนนี้ซึ่งเขาผลลัพธ์เร็วมากๆดังนั้นเราไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่เชื่อเขาเพราะฉะนั้นเท่ากับเชื่อคนสำเร็จไปเลยดังนั้นนะคะคุณคุณขาทุกคนจ๋าเนาะ TSW คือคำตอบของคุณแล้วถ้าคุณไปขวนขวายคุณไปหางมไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปก่อสร้างไม่ต้องหยัง TSW คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องสต็อกค่ะคุณลงทุนครั้งเดียวคุณสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเลยคุณเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตอย่างคุณได้กำไรเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณสิไปขายปลีกสมมติว่าคุณเปิดมา แปดหมื่นห้าพัน เนาะ แค่ใช้ก็โคตรคุ้มมากๆแล้วหรือคุณจะไปขายปลีกอีกคุณจะได้กำไรอีกโอ้ กำไรนี่ก็โอ้จะบอกให้ว่าจักสิว่าจักบ่รวยตอนนี้ก็สิรวยตอนใดล่ะค่ะทุกคนจ๋าดังนั้นถ้าคุณบ่ตัดสินใจคุณก็ถือว่าคุณบ่ได้ให้โอกาสเจ้าของเนาะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณนั้นคิดบวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พาเจ้าของมาหมองใดที่มันพารวยได้มองใดที่มันพาเฮารวยได้มองใดเฮาสิไปอยู่เฮ็ดหยังเอ่อสิบปีก็ไม่รวยใช่ไหมขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเนาะ ข้อว่าอย่างครูพอดีเอ่อเฮ็ดงานห่างมาสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีก็บ่ได้รวยขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยให้โอกาสเจ้าของมาอยู่ในออนไลน์มาอยู่ในการขายออนไลน์มันก็ง่ายๆทุกคนถ้าผู้ใดยังบ่ทันมีทุนคุณก็สามารถที่จะเข้ามาและคุณก็มาเอาเข้ามาในกลุ่มคุณก็เอาสินค้าไปโพสต์ขายคุณเสกออเดอร์จากกลางอากาศก็ได้มันสิเป็นอีหยังที่ง่ายง่ายๆหลายๆคุณบ่ต้องแบบว่า ไปลงทุนเป็นล้านเนาะถ้าเป็นอย่างอื่นที่เคยได้ยินมาเนาะอย่างที่ครูเคอรี่เคยได้ยินมาเนาะคุณลงทุนเป็นล้านเป็นล้านสองล้านสามล้านแล้วคนลงทุนหลายแห้ง ลงคนลางคนลงทุนหลายแห้งสามล้านสี่ล้านก็มีละคุณบ่ได้อิหยังเกิดขึ้นคุณเอาสินค้าไปกองแต่ใน TSW ไม่มีแบบนั้นจ้ะทุกคนจ้ะคุณสามารถที่จะเปิดได้เลยคุณอยากรวยเร็วคุณก็เปิด วี ไอ พี คุณอยากรวยซ่าคุณก็ อี วิว small small คุณจะได้ห้าเปอร์เซ็นต์ใส่กลาง สองหมื่นแปดพัน คุณจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้บริษัทจะจ่ายให้คุณนะคะทุกคนเมื่อคุณเก่งมากๆเมื่อคุณอยากขยายทีมมันก็เป็นคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคนคุณอยากขยายทีมคุณก็มีลูกทีมที่ล่ะ เป็นลูกหลานเหลนโหลนคุณก็ได้เปอร์เซ็นต์มองหันอีกอ่ะคุณซ้ำมาคุณได้กินสองต่อสามต่อบริษัทเป็นคนจ่ายเงินให้ แล้วคุณก็จะได้กินจากยอดขายของเขาอีกต่างหากนะ มันไม่ใช่แบบออนไลน์ทั่วไปที่ได้กินแค่ถ้าสมมุติว่าคุณขายบ่ได้คุณก็บ่ได้หยังถูกต้องไหมคะแต่ของเรา คุณบ่ต้องสมมุติว่าคุณบ่มีเวลาโพสต์บริษัทก็ยังคงทำงานให้คุณระบบยังคง run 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 ให้คุณอยู่ตลอดเว run เงินเข้าอยู่ตลอดเวคุณสามารถถ้าเมื่อใดที่คุณขานเฮ็ดคุณคิดว่าคุณรวยแล้วคุณก็โอนสมบัตินี้ไปให้ไปให้ลูกให้หลานเหลนหลนของคุณก็ได้ ในระบบยังคง run เงินยังคงไหลเข้าตลอดเว สมมุติว่าอ้าวทุกคนจ๋าตอนนี้เฮาเมืองไทยมันบ่ เอาคือเบิงคุณคิดเบิงว่าคนใส่ Facebook มันมีจากประเทศทั่วโลก around the world นะจ๊ะ around the world เมื่อคุณเขามาหลายๆคุณสร้างทีมเก่งหลายๆมีคนที่แบบว่าคุณหูจักคนหลายเนาะคุณในแห่งแต่สร้างทีมคุณก็สิได้เปอร์เซ็นต์จากเขาอีกห้าอ่าห้าเปอร์เซ็นต์มันมอสมอมันบ่ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากรวยเร็วก็เป็น วี ไอ พี ไปเลยลงทุนเทื่อเดียวจบเรียบร้อยแล้วคุณก็สิได้ซื้ออีกซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำคุณก็สิได้ในราคาลดอีกคือเก่าคุณจะบ่บ่ได้ในที่ที่เคยครูเพอรี่เคยทำมานะจ๊ะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนบอกได้เลยว่าผู้ใดมักผู้ใดอยากรวยเร็วๆก็เปิดโอกาสให้เจ้าของเขามาบ่ต้องตุนสต็อกบ่ต้องอิหยังทั้งสิ้นคุณเข้ามาได้เลยค่ะทุกคนจ๋าคุณเข้ามาได้เลยตอนนี้ถ้าคุณสิอยากแบบว่าคุณก็แค่กล้าที่จะโพสต์นะกล้าโพสต์นะบน Facebook นะโดยที่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นไม่ต้องสนใจเขาดอกพี่น้องผู้ใดที่เขาบ่ได้ให้หาให้เฮากินบ่ต้องไปสนใจเขาคุณสิเฮ็ดคุณสนใจแค่ว่าคุณเฮ็ดเพื่อครอบครัว เฮ็ดเพื่อเฮ็ดเพื่อโตเฮาเฮ็ดเพื่อโตเฮาเพื่อชีวิตของเฮาในอนาคตข้างหน้าเฮาสามารถที่จะเกษียณอายุการทำงานได้ไวเฮ็ดเพื่อโตเฮาเฮ็ดเพื่อครอบครัวของเฮาถูกต้องบ่คะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะครูเพอร์รี่เป็นคนที่เสาหลักของครอบครัวมาโดยตลอดค่ะครูก็เลยเป็นคนที่แบบ คือแบบว่าดูว่าตัวเองเป็นฮีโร่มากๆเป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวได้อะเลยอะไรที่มันที่จะได้เงินเร็วอะไรที่มันจะทำให้เราก้าวหน้าเราก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันจะเป็นผลระยะยาวเมื่อคุณเถยูคุณไปดนๆน่ะมันเป็นผลระยะยาวที่คุณจะรวยได้เลยแบบมันก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคนจะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ พี่มันขยายคุณขยายสาขาเดี๋ยวเท่าใดคุณถึงจะรวยเท่านั้นระบบ run เวให้คุณระบบ run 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 ให้คุณเงินเข้าตลอดเวถึงคุณไม่มีเวลาโพสต์ไม่มีเวลาที่จะทำอะไรแต่เงินยังคงเข้าคุณตลอดเวลาเมื่อคุณมีลูกทีมเยอะๆคุณก็ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นจนลงนะจ๊ะทุกคนรวยขึ้นรวยขึ้นบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นจนลงนะคะยิ่งคุณรวยขึ้นคนอื่นก็ก็รวยขึ้นคือกัน ดังนั้น TSW คือคำตอบของคุณนะจ๊ะทุกคนเพราะผู้ใหญ่ผู้ใดอยากรวยสนใจที่จะรวมทัพรวมทีมกับครูเพอรี่นะบอกได้เลยใครเจอครูเพอรี่คนนั้นโชคดีมากๆเพราะผู้หญิงคนนี้โคตรให้ใจโคตรแบบ คือให้ใจอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะจริงจังและจริงใจมากๆและพร้อมที่จะแบบ คือแบบว่า ผู้หญิงคนนี้แบบว่ากูหูหยังกูก็สอนเบิด หูหยังมากก็คือสอนเบิดอันนี้ก็คือคำพูดกับตัวเองนะคะหูหยังมากอันใดสิเฮาหูเนาะเฮาก็บอกเฮาก็สอนได้เบิดทุกอย่างและพร้อมที่จะเรียนรู้เหนือสิ่งอื่นใดพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วย ไม่ใช่ว่าคือความสำเร็จเนาะทุกคนจ๋าความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าทุกคนมีบอที่แบบว่าเออเฮ็ดหากับเขามาให้แล้วบ่มีไผสิจะไม่ยำให้เฮากินอีกมันบ่นอกจากว่าเด็กน้อยอีหลีมันบ่ดังนั้นถ้าเฮาสิอยากสำเร็จนำเฮาก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาพัฒนาไปนำคือกันนะคะทุกคนจ๋าโอเคนะคะวันนี้รู้สึกว่าน่าจะได้ความรู้กันเยอะแล้วนะคะผู้ใดสนใจนะคะคุณสามารถที่จะทักมาหาครูเพอร์รี่ได้เลยนะคะตอนนี้มันมืดแล้วเนาะ จะไปแล้วนะจ๊ะทุกคนบอกได้เลยมันดีหลายเนาะดูได้ในวิดีโอของครูเพอร์รี่ก็ได้นะคะทุกคนคุณสามารถที่จะดูได้เลยเนาะในวิดีโอเกี่ยวกับ TSW ของครูเพอร์รี่เนาะวันนี้คิดว่าน่าจะอธิบายได้แบบเข้าใจสุดๆแล้วล่ะโอเคนะคะผู้ใดอยากรวมทัพรวมทีมก็ทักมาโหลดผู้ใดอยากรวยเร็วก็ทักมาโหลดอย่าสิไปเฮ็ดอหย่างที่มันแบบว่ามันบ่ได้รวยใดนะห้าปีสิบปีมันบ่ได้รวยสิเฮ็ดไปหยังเสียเวลาถูกต้องไหมคะทุกคนดังนั้นเจอกันนะจ๊ะขอบคุณจ้า Love you love you.